ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อุลกมณีมีหลายชื่อที่เรียกหากันไม่ว่าจะเป็น อุกามณี แก้วข้าว สะเก็ดดาว เหล็กไหลต่างดาว คดปวก พลอยจันทรคราส หยดน้ำฟ้าสะเก็ดดาว อุลกมณีตรงกับคำว่า เทคไท ในภาษาอังกฤษ โดยมีรากศัพท์มาจากคำว่า เทคโทส ในภาษากรีกแปลว่า หลอมละลาย อุลกมณีที่พบจะมีเนื้อแก้ว ส่วนใหญ่สีดำทึบคล้ายนิล บางชิ้นมีเนื้อในสีน้ำตาลใส บางชิ้นก็มีเนื้อโปร่งแสงสีเขียว ผิวของอุลกมณีจะเป็นหลุมเล็กๆโดยรอบ รูปลักษณ์สันฐานของอุลกมณีไม่แน่นอน อาจเป็นก้อนกลม ยาวแบน แท่งกลมยาว คนไทยบางท่านเชื่อว่า สามารถแบ่งอุลกมณีเป็นชนิดต่างๆตามรูปทรง เช่น ตัวผู้ รูปทรงเป็นแท่งคล้ายลึง หรือตัวเมีย รูปทรงกลม มนุษย์เรารู้จักอุลกมณีมานานแล้ว โดยเชื่อกันว่าเป็นสะเก็ดดาวจากนอกโลกที่ตกมายังพื้นผิวโลก เมื่อราว 800,000 ปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยขนาด 100 เมตรดวงหนึ่ง ได้ชนโลกบริเวณตอนใต้ของประเทศลาว ทิ้งรอยชนเป็นหลุมอุกกาบาตขนาด 1.9 กิโลเมตร แรงกระแทกจากการพุ่งชนในครั้งนั้น สาดเศษหินกระเด็นออกไปโดยรอบกินพื้นที่กว้างถึง 10% ของผิวโลก นานมาแล้ว ผู้คนทางภาคอีสานของไทยจะคุ้นเคยกับหินแปลกชนิดหนึ่งที่พบได้ไม่ยากนัก เป็นหินเนื้อแก้วผิวมน ดูคล้ายผ่านความร้อนสูงมาก่อน บางคนอาจจะนำไปใส่กรอบบูชาเป็นวัตถุมงคล หินชนิดนี้เรียกว่า อุลกมณี หรือเทคไทต์ นอกจากพบได้ตามภาคอีสานของไทยแล้ว ยังพบได้ในหลายแห่งทั่วเอเชีย ออสเตรเลีย หรือแม้แต่แอนตาร์กติกา อุลกมณีไม่ใช่อุกกาบาต แต่เป็นหินโลกที่ผ่านความร้อนสูงมากจนหลอมกลายเป็นแก้ว นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าเมื่อสะเก็ดดาวขนาดใหญ่หรือดาวเคราะห์น้อยชนโลก แรงกระแทกมหาศาลได้ทำให้หินร้อนจนหลอมเหลว พร้อมกับผลักให้กระเด็นขึ้นไปบนฟ้า ต่อมาเศษหินหลอมเหลวที่กระเด็นขึ้นมาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเล็กแล้วตกกลับลงมายังบนพื้นโลก พร้อมกับเย็นตัวลงจนกลายเป็นเนื้อหินแก้วที่รู้จักกันในชื่ออุลกมณี ทฤษฎีนี้แม้จะเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป แต่ปัญหาคือการชนที่ทำให้เกิดอุลกมณีจำนวนมากกระจายเป็นวงกว้าง ต้องเป็นการชนครั้งใหญ่ ย่อมมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า1ทศวรรษแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ค้นหาหลุมดังกล่าวตั้งแต่กัมพูชา ลาว ภาคใต้ของจีน ภาคอีสานของไทย จนถึงนอกชายฝั่งของเวียดนาม แต่ก็ยังไม่พบ ในแง่มุมพลังลี้ลับกับความเชื่อโบราณ ชาวกรีกโบราณมีความเชื่อเรื่องพลังในตัวของมัน เชื่อกันว่ามันมีพลังในทางปกป้องขจัดสิ่งที่ไม่ดี และนิยมนำมาเลี่ยมห้อยคอ ส่วนคนไทยสมัยก่อนมีความเชื่อว่า อุกามณีเป็นวัตถุอาถรรพ์ตามธรรมชาติ มีพลังในตัวด้านกันไฟ คนสมัยก่อนจึงนิยมนำอุกามณีนี้มาวางที่โต๊ะหมู่บูชา แทนพระกำแพงศอกสมัยสุโขทัยที่เล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้านกันไฟในเรือนเช่นกัน และคนไทยบางส่วนเชื่อว่าสามารถแบ่งอุลกมณีเป็นชนิดต่างๆตามรูปร่างโดยแยกตัวผู้ตามรูปทรงเป็นแท่งคล้ายลึง และตัวเมียเป็นรูปทรงกลม ส่วนใหญ่หมู่คณะคนสะสมหินสีและลูกปัดได้รับความเชื่อนี้ผ่านมาและเชื่อกันว่าอุลกมณีสามารถเสริมพลังจักระในการฝึกโยคะแบบอินเดีย ในแง่มุมวิทยาศาสตร์ มนุษย์เรารู้จักอุลกมณีมานานแล้ว โดยเชื่อกันว่าเป็นสะเก็ดดาวจากนอกโลกที่ตกเข้ามายังบนพื้นผิวโลก แต่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาและทราบว่าแท้จริงแล้วเป็นหินดินทรายบนโลก ที่เกิดการหลอมละลายจากความร้อนที่ได้รับการพุ่งชนของอุกกาบาต ขณะที่ดินทรายหลอมละลายนั้น จะกระเซ็นขึ้นไปบนท้องฟ้าตามแรงดันที่อุกกาบาตกระทบพื้น แล้วเกิดการเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วกลางอากาศ ก่อนจะตกกลับคืนสู่พื้นดิน จึงทำให้เกิดรูปร่างหลายแบบ สีของอุลกมณีจะมีความแตกต่างกันจากการเกิดว่า เมื่อตอนที่เกิดนั้นมีแร่ธาตุอะไรเข้าไปผสมอยู่ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่อุลกมณีจะประกอบด้วยแร่ซิลิกา จึงมีลักษณะเป็นเนื้อแก้วโปร่งแสง เมื่อเวลาถูกแสงไฟ แสงบางส่วนจะทะลุผ่านได้ สรุปว่าในแง่มุมวิทยาศาสตร์ อุลกมณีเป็นวัตถุบนโลกที่เกิดจากการหลอมละลายจากความร้อนที่ได้รับจากการพุ่งชนของอุกกาบาต แต่ไม่ใช่อุกกาบาต ส่วนในแง่มุมพลังลี้ลับตามความเชื่อโบราณดังกล่าวอาจจะมองว่าไม่มีเหตุผล แต่ด้วยเหตุที่อุลกมณีเป็นวัตถุที่ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติที่ไม่ใช่เกิดจากฝีมือมนุษย์ สามารถทนการลุกไหม้รุนแรงแล้วรอดมาได้ ถือว่าไม่ธรรมดา คนสมัยก่อนจึงคิดว่าเป็นสะเก็ดดาวมาจากนอกโลก อาจมีฤทธิ์ในตัว สอดคล้องกับความเชื่อเมื่อเห็นดาวตก แล้วรีบอธิษฐานขอพรพอดี จึงอาจเรียกได้ว่าดาวนำโชค และอุลกมณีก็ใช่ว่าจะเป็นของหาง่ายโดยทั่วไป ถ้าจะพบก็คงจะพบโดยเป็นการบังเอิญเท่านั้น แต่ผู้นั้นจะต้องมีความสังเกตสูงสักหน่อย คนที่พบถือว่าโชคดีกว่าคนอื่น จึงนิยมนำมาเป็นเครื่องรางของขลัง เป็นวัตถุที่หายากตามความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งปัจจุบันมีการซื้อขายกันอยู่ในหมู่นักสะสม ส่วนราคาอยู่ที่ความพึงพอใจตกลงกันเอาเอง ส่วนความเชื่อของคนไทยเชื่อว่าอุลกมณีมีเทพคุ้มครอง เชื่อกันว่ามีสรรพคุณเหมือนเหล็กไหล เด่นทางด้านโชคลาภ ค้าขาย จึงเรียกกันว่าแก้วข้าว ในทางเหนือนิยมเก็บไว้ในยุ้งฉาง จะทำให้พืชพันธุ์ให้ผลผลิตสูง เป็นนายแห่งอัญมณีทั้งปวง ช่วยขจัดพลังอัญมณีให้โทษ และเสริมอัญมณีมีคุณทั้งปวง ความเชื่อของต่างประเทศ สะเก็ดดาวเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับการเข้าฌานเพื่อช่วยให้จิตไปในสภาวะสูงสุด มีฤทธิ์ชุ่มชื่น ช่วยให้สามารถขยายและปลดปล่อยพลังที่ไม่ดี นำไปสู่ร่างกายที่มีพลังกระปรี้กระเปร่าตอบสนองได้ดีขึ้น ในด้านการรักษาเชื่อว่าสะเก็ดดาวช่วยเสริมและทำให้อาการเจ็บรวมถึงการบาดเจ็บฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่